น้ำพริกอร่อยมากแก้วกระโถนรอประมาณต้นเดือนกุมภาเอ้ยต้นเดือนต้นเดือนมีนาต้นเดือนมีนาน่าจะได้แก้วแก้วกระโถนน่าจะจำหน่ายครั้งแรกเดือนที่สามต้นเดือนสามน้ำพริกเด็ด,าาดล็อตที่ตื่นทำขอบคุณจ้าอุสาห์ตั้งให้ฉันเป็นลับทธินะขอบคุณมากเลยฉันยินดีมากเลยจ้าที่เธออุสาห์แนะนำให้ฉันเป็นลับทิในวันนี้จ้าขอบคุณมากจ้า หดหนุนได้จ้ากูขี้เกียจต่อล้อต่อเถียร้พวกปัญญาอ่อนแล้วกูเหนื่อยกูรับไปหมดแหละมึงจะให้กูเป็นอะไรกูเป็นให้อยากให้กูเป็นอะไรบอกูเป็นให้ฉ่ำอยากให้กูเป็นเจ้าลัทธิอยากให้กูตั้งลัทธิอยากให้กูตั้งมูลนิธิเดี๋ยวกูจัดให้อ่ากูทำให้หมดตามใจเพราะกูขวางมาเยอะแล้วขวางจนนำมาสู่การเนี่ยก,กูเดือดร้อน มากเลยหลายอย่างมากกูต้องวิ่งเต้นวิ่งวุ่นมากมายเพราะฉะนั้นต่อไปนี้กูไม่ขวางใครอยากให้กูทําอะไรกูทําจบพระคุมยังไม่เสร็จจ้าพระคุมยังไม่เสร็จเป็นเลยจ้าใครอยากแต่งตั้งสถาปนาอะไรกูกูเป็นเลยจ้าอย่าลืมซื้อของในตะก้าจ้าจะให้กูทําอะไรก็ช่วยกรุณาซื้อของกูได้จ้าอุดหนุนกูได้จ้ากูจะได้เอาเงินไปทาอย่างอื่นต่อไปวันนี้กูก็ไปช่วยซื้อของจาก อะไรนะองค์การทหารผ่านศึกไปช่วยซื้อของเข้ามาเนี่ยมึงก็ต้องอุดหนุนกูด้วยเดี๋ยวกูจะเอาของทหารผ่านศึกมาโรโมดให้พวกมึงช่วยซื้อด้วยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนเขานอนอยู่โรงพยาบาลตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะหาของมาขายให้พวกมึงช่วยเขาซื้อจะได้ช่วยการเขารักษาปกปกักรักษาคุ้มครองประเทศชาติบ้านเมืองเสียสละตัวเองวันนี้กูไปบรรยายมาที่ทหารผ่านศึกแล้วก็ เขาก็แนะนําหลายอย่างหลายประการจ้ะนะก็เลยเป็นเหตุให้ไปช่วยเขาซื้อของมาช่วยเหลือเป็นกําลังใจสนับสนุนส่งเสริมเขาเขาไม่ได้มีอาชีพเพราะเขาพิกลพิการอะไรก็ว่ากันไปจากการทีร่เปิดปกปักรักษาคุ้มครองประเทศชาติบ้านเบืองเราเราก็ควรแก่การช่วยเหลือเขาวันนี้จะาก็ซื้อของมาหลายอย่างอยู่บางอย่างก็ไม่ได้จําเป็นต้องใช้เราจะช่วยเขาแล้วก็ เตรียมไว้เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาโปรโมทเดี๋ยววันไหนนั่งไฟ้สดอยู่บ้านก่อนเดี๋ยวจะโปรโมทให้ดูว่าเขาขายอะไรบ้างสามารถไปซื้อได้นะตรงหารผาศึกตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอะวิกซี่มอนเตเมนต้นอะนะเออไปอาจารจะซื้อของโกดดิ้งก้าอุสมเพศเวทนาคนขายแล้วเกินขายพอไม่เป็นขึ้นมายืนชื้อถือเสื้อผ้ายืนรีวิวสินค้าแต่ไม่ขายของบ่วงงเหมือนกันทำอะไรอยู่ คนดูห้าคนออดดูแอดบินดูไปสามกูเห็นแล้วสลดสังเวชมายืนโชว์ของอยู่โชว์เคสแต่ถ่ายไม่เป็นเข็นไม่ขึ้นกูก็เลยต้องเข้ามาช่วยอีพุ้แอดบินก็เห็นก็บอกว่าจ้าเข้าไปช่วยมันหน่อยกูก็เลยต้องมาช่วยมันหน่อยเนี่ยใครจะซื้อของกดในตะกร้าช่วยมันหน่อยนะช่วยมาก็ถ้ามาช่วยกูนี่แหละช่วยมันหน่อยไม่เช้าหนูก็เป็นแบบนี้เออ จังหวะอาจารย์ไม่เห็นเนี่ยนี่จังหวะอาจารย์กำลังจะขึ้นไลฟ์สดเซ็ตทุกอย่างหมดแล้วและน,นี่เขากำลังดูอยู่ก็เห็นพอดีอาจารย์ก็เลยขึ้นมามันบอกให้เข้ามาช่วยมันหน่อยอ่ะก,กูช่วยสักนิดหนึ่งเอาเงินไปซื้อขนมเลี้ยงลูกมันกินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมันอีกละลูกผัวมันอยู่ข้างหลังอ่ะนะลูกภาพตั้งอยู่น่นะนั่ะลูกผัวมันอ่ะให้มันหาเงินหาทองไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมันต่อไป <c oughs> ใครจะอุดหนุนอุดหน,นุนเลยซื้อกดในตะก้านี่แหละกดได้ตะก้านี่แหละซื้อไปเถอะจิ้มจิ้มซื้อไปไม่ได้ไลฟ์สดอาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดนั่งหน้ากล้องอย่างนี้หลายวันวันนี้มาไลฟ์สดแต่ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์สดอันนี้เห็นมันก่อนก็เลยเข้ามาช่วยมันขายของแป๊บหนึ่งเดีย๋ยวจะลงไปไลฟ์สดของตัวเองวันนี้อาจารย์ไปออกรายการแท็กพลันยูนะปั่นกระแสออกออนแอร์รายการสดตอนหนึ่งทุ่มช่องยูทูบปั่นกระแสก็รอดู รอดูด้วยรายการปากกระกแสกับแท็กพลันยูไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันดีมีแต่ให้ดูบรรยากาศเวลาไปไลฟ์สดข้างนอกไอเวลาไปบรรยายทำข้างนอกต่ไม่ได้นั่งไลฟ์สดก็เลยไม่ได้นั่งขายเสื้อไม่ได้บอกเสื้อใครเลยว่ามีเสื้อลงตะก้าแล้วให้ช่วยกันซื้อหน่อยนั่งในรถเหรอในรถมันชอบกระตุก อย่สั่งน้ำพริกเย่าไม่ได้สั่งน้ำพริกเลยวะ่ะสั่งผลิตสั่งทำก่อนเดีย๋ยวก็ตกแล้วเนี่ยเอาลองสแสดงว่าเป็นที่โทรศัพท์ 4G อาจารย์อืมอาใครจะซื้อของกดตะก้าเลยเด้อ ้ำพริกรออีกประมาณสี่ห้าวันเดี๋ยวมาลงขายกำลังอยู่ในช่วงของการผลิตหมวกนี่สงสัยเด็วต้องทางต้องต้องทำแล้วมั้งหมวกสวยจริงหมวกสวยมากเออใช่หมวกขาทานอย่างเงี้ยแบบแบนยังมันน่ารักดีหมวกขอทานพี่มี หนูจะสาพี่บวกอันนี้น่ารักเดี๋ยวเอาไว้ลองถามเขาดูว่าทาได้หรือเปล่าบวกขอทานบวกขอทาน <laughs> แล้วใส่แว่นพอดีพี่วีใช่น้ำพริกอร่อยน้ำพริกที่เป็นสูตรสูตรสูตรต้นตำรับแต่ว่าอร่อยกว่าต้นตำรับอร่อยกว่าแบบเดิม น้ำพริกเ,เดิมมาไม่ใช่ยี่ห้อ,อาจารย์ใช่ไหมนี่ก็มาทายี่ห้ออาจารย์เดี๋ยวจะเริ่มทาแล้วแล้วก็ผลิตภัณฑ์แพคเกจจริงก็ดีกว่าอดีกว่าทุกอย่างดีกว่าหมดดีกว่าของเดิมเยอะก็ให้ซื้อเซตนี้เซ็คนตื่นทํามีโลโก้มีสติกเกอร์มีทุกอย่างหมดใช้งานได้จริงมากดูดิของทุกอย่างของลูกของแม่มีกระเป๋ากี่ใบว่ามีครบทุกไล่ไ้มกระเป๋าอะ S <S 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 เหลือเหลืออีกลายหนึง่งอ๋อลายกระโถนยังไม่ได้ใช่ไหมลายะยังไม่เห็นอ,อ๋อวันนี้มีลายกระโถนย่ามเพิ่งจะเสร็จราคามาวันเนี้ยเพิ่งจะส่งใบเสร็จราคามา<ล>ยังไม่ได้จ่ายเลยรอเอะดูช้อปปิง้งไอ้ร้านกรมทหารพานศึกหมดตัวแล้ววันเนี้ยไม่มีเงินจ่ายค่ามัดจำย่ามเงินหมด เมตตากลุ่มคนตื่นทำด้วยนะครับเมตตาเมืองคนเดียวพอไม่ต้องเมตตาทั้งกลุ่มนะผมไม่ต้องเหมา จะซื้อกดเดต้กล้าเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะลงไปไลฟ์ของตัวเองละก็จะออกกันถ้าอาจารย์ออกเราจะไปดูอาจารย์อันนี้เมตตามันออกช่วยมาช่วยขายสงสารบางทีนะไม่ต้องสงสารทั้งกลุ่มนะสงสารบ้างคนเดียวพอ <c oughs> ให้มันหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ําเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกมัน <c oughs> ซื้อของอกดแตก้าได้เลยอาจาร์บวชน้ำพริกขายไหมก็ดองดูคุยกับแม่อาจารย์กับน้องอาจารย์ไปแล้วกันวันหนึ่งเวลามามา,มานั่งไลฟ์สดก็ขายน้ำพริกไปนะห้าปีอุดหนุนไปขายน้ำพริกอย่างเดียวพออย่างอื่นไม่ต้องขายเสื้อผ้าหน้าผมก็ปรงกระเป๋าคงขายไม่ออกก็แหละคงขายได้แต่น้ำพริกกแนนะเพราะมันกินได้ไงกูไปบวชไปไหนมึงก็อุดหนุนน้ำพริกแล้วกันนั่นแหละมึงก็สั่งกันเนาห้าปี ฝากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กูด้วยนะหนาซื้อเลยในะต่ก็น้ำพริกตออเนี้ยขายเฉพาะในทิกตอกนะในเฟซบุ๊กอาจารย์ทําไม่ทันมันไม่รู้ต้องดึงยอดอยังไงกลัวมันแบบมันเยอะเกินอนะ่ะมันแบบมันต้องมานั่งเขียนอย่างเงี้ยไม่รู้ทําไม่เป็นก็เลยยังไม่ได้ทํา ก็เลยทําเฉพาะในทิกตอกอย่างเดียวแล้วมันมันตรวจสอบออเดอร์ได้มันง่ายต่อการทํางานก็เลยเอาเฉพาะในทิกตอกอย่างเดียวใครสั่งไม่เป็นก็พยายามไปทําให้เป็นแล้วกันควรจะการเรียนรู้เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเริ่มทําละผ้าเป็นคอรอหน่อยอีกไม่นานจะมาผ้าเป็นคอจะเย็นเย็นรออีกไม่นานเดี๋ยวก็จะมาละผ้าเป็นคอแก้วต้นเดอนมีนาก็จะเริ่มขายแก้วคนตื่นทำหน,นำังสือคัมมิ่งซูนเร็วๆนี้ เดี๋ยวรอดูงานเปิดตัวหนังสือได้เลยไม่ธรรมดาบอกก่อนงานเปิดตัวหนังสือเล่มแรกของอาจารย์ไม่ธรรมดาเลยประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าอลังการงานล้านดวงบอกเลยเปิดตัวหนังสือเตรียมตัวกันไว้ให้ดี ยิ่งใหญ่อลังการงานร้านดวงบอกเลยเจ็บเงินรอเลยทั้งสือสามแปดศูนย์สามแปดศูนย์หรือสามหกศูนย์วะจำไม่ได้ละไม่เป็นไรมองเผื่อไว้ยี่สิบาทแล้วกันสามแปดศูนย์หรือสามหกศูนย์สึ่งอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละเออไม่ซื้อไม่มีตังเออไม่มีตังมันก็ไม่ต้องซือ้อไม่จะเป็นต้องซื้อเลยนั้งสือเนี่ยกูขายสำหรับคนที่มีตัง หรือคนที่เขาอยากจะเก็บสะสมไว้ถ้าใครไม่มีไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปกังวลเลยไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวลเออเก็บเผืผ่อไว้สัก400อย่างเงี้ยเก็บเผื่อไว้ก่อนเออไม่พูก็ไม่ได้ไงหนังสือไม่ต้องจองรอเลยพอ พอต่อการซื้อกับบทุกคนกินมาเยอะอยู่ยังไงก็พอแต่อยู่ที่ว่าใครจะซื้อถ้าใครจะซื้อวันเปิดตัวเลยก็ได้นะอ่อเพราะว่าถ้าซื้อวันเปิดตัวก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าไม่มีค่าจัดส่งไม่ต้องไปเสียค่าจัดส่งจัดส่งไม่ต้องไปเสียอะไรเยอะแยะซื้อวันนั้นเลยแล้วเดี๋ยวขอดูกับว่าเซ็นไหวไหมนะวันนั้นต้องไม่มีงานนะถ้าเซนไหวนะงานสัปดาห์งานแบบงานหนังสือเดี๋ยวจะนั่งนั่งหาโต๊ะตัว,ตวหนึ่งนั่งเซ็นมืองอีกนะ เซ็นหนังสือจะเซ็นให้เฉพาะวันในนี่วันเปิดตัวหนังสือวันอื่นไม่เซ็น <Okay. S 1> ขายชำชำใช่เอ่กูบอกแล้วกูจะขายชำ เพราะว่ารายเงินกองกลางอาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคแล้วนะเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวเคลียบัญชีจบหมดแล้วจะปิดบัญชีและจะไม่รับเงินกองกลางแล้วอาจารย์จะเอาเงินที่ตัวเองหาได้มาจ่ายเงินกองกลางเองจะไม่รับบริจาคเงินกองกลางจากใครอีกแล้วเพราะปัญหาเยอะเหลือเกินดังนั้นอาจารย์จะเป็นคนหาเงินพวกเรามีหน้าที่มาปฏิบัติข้าวน้ําอาหารที่พักทุกอย่างอาจารย์จะจัดให้ฟรีหมดอาจารย์จะเป็นคนหาเงินมาเลี้ยงเอง ้เองไม่ต้องรับบริจาคง่ายทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมสบายหน้าที่พวกเราไม่ต้องบริจาคซื้อของได้สนับสนุนคนปฏิบัติธรรมด้วยได้ร่วมบุญกับการปฏิบัติธรรมด้วยเออซื้อของอย่างเดียวทําให้ทุกอย่างถูกต้องไม่เปิดรับบริจาคจะได้ไม่มีข้อคอลหามีข้อตําหนิตจริงได้ซื้อของอย่างเดียวจบเงินที่ได้จากการขายพวกหนังสือเนี่ยอาจารย์จะเอาเข้ากองกลางเหมือนเดิมแต่กองกลาง จะไม่รับบริจาคจะเป็นเงินอาจารย์เองแต่จะจัดการเงินตรงนี้เรียกว่าเงินกองกลางหารายได้มาได้เท่าไหร่อาจารย์จะเอาไปดูแลคนผู้ปฏิบัติธรรมเก็บไว้เพื่ออะไรบ้างเก็บไว้เพื่อถวายพระเก็บไว้เพื่อดูแลคนยากไร้เก็บไว้บริจาคตามสถานที่ต่างๆเก็บไว้เพื่อจ่ายค่าน้ําค่าไฟที่พวกเรามาฝึกปฏิบัติธรรมค่าอาหารการกินมันจะแบ่งเป็นสองก้อนก้อนหนึ่งรายได้จากการขายหนังสือ อาจารย์จะไม่เอาเข้าตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวเงินขายหนังสือสักบาทเดียวอาจารย์ก็จะไม่เอาเข้าตัวเองจะเก็บไว้แยกบัญชีไว้เลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมเพราะจะไม่เปิดรับบริจาคแล้วเพราะหนังสือที่อาจารย์ทำเพื่อจะเอาเงินรายได้มาเลี้ยงผู้ปฏิบัติแล้วจะมีการทํารายได้ทุกอย่างไว้หมดเออเพื่อให้เห็นว่าแล้วจะ,จะคอยชี้แจงได้ว่ารายได้จากการขายหนังสือได้มากี่บาทแล้วเงินในปัจจุบันเหลือกี่บาท อาจยะจะชี้แจงแต่จะชี้แจงไม่ชี้แจงเป็นเรื่องของอาจารย์แต่อาจารย์จะชี้แจงชี้บ้างไม่ชี้บ้างแล้วแต่อยากชี้แจงก็ชี้มีเงินเท่าไหร่จะบอกมีกี่แสนกี่ล้านจะบอกเอาไปทําประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกเอออยากเปิดเผยแค่ั้นเองอยากเปิดเผยพวกเรารู้ว่าเฮ้ยพวกเราอุดหนุนมาเนี่ยแต่เงินส่วนตัวจะไม่ได้ชี้แจงนะพวกขายเสื้อน้าพิกอะไรพวกนี้มันเป็นเงินรายรได้ส่วนตัวอาจารย์อาจารย์อันนั้นอ่ะอาจารย์เก็บไว้ใช้ส่วนตัวอาจารย์อยากทําบุญอยากช่วยเหลืออะไรใครตรงไหนอาจารย์จะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือไปซื้อของ อันนั้นจะเป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์แต่เงินกองกลางที่ขายหนังสืออาจจาะจะเก็บไว้เงินบรรยายธรรมอย่างเงี้ยอาจจาะจะเก็บไว้เพื่อดูแลกองกลางอาจารย์ไปบรรยายธรรมไปสอนธรรมะไปอะไรที่ไหนก็ตามอาจารย์เอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ดูแลเงินกองกลางดูแลผู้ปฏิบัติธรรมถาวายวัดวารามช่วยเหลือสถานที่ต่างๆนานาง่ายๆแต่อาจารย์จะเป็นคนออกหน้าเองเพราะฉะนั้นขี้เกียจรับบริจาคและปัญหาเยอะเงินกองกลางแต่เงินรับบริจาคอื่นๆยังทําอยู่นะ บริจาคเพื่อโรงพยาบาลบริจาคเพื่อวัดวาอารามวัดนั้นวัดนี้บริจาคเพื่อกองทุนนั้นกองทุนนี้ยังรับบริจาคเหมือนเดิมแต่อันนั้นจะศูนย์บาทชนศูนย์บาทแต่พอเวลาเป็นเงินกองกลางอ่ะมันศูนย์ชนศูนย์ไม่ได้เพราะอะไรมันรับเข้ามาเรื่อยๆใช้ไปเดือนหนึ่งก็เอาออกใช้ไปเดือนหนึ่งก็เอาออกแล้วต้องชี้แจงทุเดือนปัญหามันเยอะอ่าต้องหาบงหาบินวุ่นวายเพราะฉะนั้นอันนี้ทําเองดีกว่าจบไปรอจนกว่ามูลนิธิจะสําเร็จค่อยว่ากัน ถ้ามูลนิธิไม่สําเร็จยังไม่รับบริจาคจะได้ไม่เป็นประเด็นอะใครจะซื้อของช่วยช่วยมันซื้อของในกดในตะก้านะ่ะอะเดี๋ยวจะจะลงแล้วนะตะก้าซื้อตะก้าของในตะก้ามันเจ็ดเจ็ดอันน่ะเจ็ดอะไรอ่ะเจ็ดเจ็ดแล้วมันก็ปักตะก้าไม่ครบเป็นปันดตะก้าอยู่ที่คิดเจ็ดอันนะ่ะก็สามารถที่จะกดได้กดตะก้ากดตะก้าเ๋มีเสื้อมีกระเป๋ามีอะไรนะหมวกไม่มีนะหมวกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอทําก่อน สามารถซื้อได้อันนี้แว่นจริงหรือแว่นแว่นแอปอะแว่นจริงค่ะของแว่นจริงเหรอนึกว่าแว่นแอปคนเท่เขาใส่กันอาจารย์เสื้อคนตื่นทําช่องปฏิบัติราคาถูกกว่ามากใช่ของแท้ไหมเชาไม่ใช่ของแท้จ้าของปลอมจ้าถ้าถูกกว่าปกติเนี่ยมีอยู่สองกรณีหนึ่งเราได้คูปองหรือเราเป็นผู้ซื้อลายใหม่จะได้ราคาถูกกว่าปกติแต่ราคามันจะบอกเลยว่าราคาจริงเท่าไหร่ลดเหนือเท่าไหร่ แต่ถ้าราคาถูกเลยอันนี้ปลอมนะถูกแบบไม่มีที่มาที่ไปอะ่ะอันนี้ปลอมโว้ oh, มึงจะให้กูทำทุกอย่างไม่ได้นะเปลี่ยนชื่อเป็นกองทุนผู้ปฏิบัติธรรมดีกว่าคะ่ะเออไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเงินกู กูไม่เปลี่ยนกูจัเงินกองกลางนี่แหละเงินกูกูไม่รับบริจาคใครแล้วไม่ต้องมาบริจาคก,กูไม่รับเดี๋ยวจะปิดบัญชีแล้วเอากองกลางนี่แหละเรียกง่ายดีมึงใช่กองทุนเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมโอ้ยเสียเวลากองกลางจบแก้วกาแฟกำลังทำจะต้นปีจะเอ้ยปลายไม่ใช่ปลายปี กกลางมีนาเอ้ยประมาณต้นมีนาแก้วกระโถนแก้วกาแฟกระโถนทรงกระโถนอ่ะซื้อใครจะซื้อกดตะก,ก้านี่เขาปากักตะก้าขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยซื้อได้เลยกระเป๋าอย่าลืมกระเป๋าไว้ที่นี่นะกระเป๋าตีกระโถนตีกระบานอะ่ะใช่เดยออีกอันหนะึนะ่งอ่ะหลังหนูจะปากหนูไม่เห็นไงเออปากให้เป็นวันนี้ขึ้นมาสอนแล้วทําให้เป็นใช่แดง นี่นะได้ทลายทักมาบอกอาจารย์ด้วยว่าได้ทลายแบ่งเปอร์เซนต์กูด้วยนะถ้าขึ้นมาไลฟ์สดขายให้เนี่ยมึงไม่ได้พูดสักคำเนี่ยหนูเป็นพรีเซนเตอร์ไงอาจารย์หนูคนเป็นพรีเซนเตอร์ยืนถือของอย่างเดียวคนเท่เข้าใจกันอาจารย์อาจารย์ไม่เก็ตวัยรุ่นอ่ะมึงไม่ใช่คนเท่หรอกมึงเป็นคนเถื่อนเอาอะไรมาเท่เจ้าอาจารย์รู้ได้ไงว่าคนเถื่อนเถื่อนสภาพมบงเถื่อนขนาดนี้จะเอาอะไรมาเท่ เทพใสกันเห็นไหมเด้ออาจารย์ไม่เกตอะไม่เกตไอ้ใบรุ่นนะอาจารย์ดูจะชูหมดหรอต้นสือน่าจะประมาณมีนาไอ้ต้นในประมาณกลาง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 สุมภายังยังยังไม่ระบุยังไม่ชัดต้องรอเฟิร์มก่อน น้ำมูกแบบมหาศาลมากอาจารย์คอก็ไา้จะช่วยอีก เดตตะก,ก้านะเขาจะซื้อของเดี๋ยวจะไปละขึ้นมาช่วยมันแป๊บหนึง่งให้มันขายของได้อยู่หน่อยหนึง่งให้มันมีกำลังใจในการขายของบ้างเดี๋ยวครั้งต่อไปจะได้ไปปากตะก,ก้ากันเองเป็นเวลาจาาไม่ได้ไ os, ฟ์สดวนอะฝากอุดหนุนที่พวกนี้มาด้วยนะแอดมินหลายคนเขาไปปกักตะก้าตะก,ก้าที่เขาเอาไปปักกันเป็นตะก,ก้าจริงนะเป็นตะก,ก้าจริงถ้าเป็นลิงก์อะลิงก์กลับมาหา เอ่อตาก,ก้าอาจารย์อ่ะนั่นคือตาก,ก้าจริงเขาขายจริงของเอ่อเอาเอา,เอาตาก,ก้าจะไปปากรายได้ทั้งหมดเข้าอาจารย์ส่วนแอดมินเนี่ยเขาจะได้เป็นคอมมิชชั่นดังนั้นเราจะซื้อจากอาจารย์โดยตรงก็ได้หรือซื้อจากตรงนี้ก็ได้ถ้าซื้อจากแอดมินแอดมินเขาก็จะได้คอมมิชชั่นด้วยแต่รายได้ทุกอย่างเข้าอาจารย์อยู่แล้วสามารถทําได้เลยจะกดซื้อได้หมด ใครอยากซื้อก็ซื้อบอกไม่มีหมอกไม่มีเออรายการคุณแท็กนะรายการปั่นกระแสนะช่อง youtube ปั่นกระแสวันนี้อ่ะเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวบินอีกอ่ะลงไลฟ์ก่อนเว้ยกูพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่จะบินแน่ๆเลยว่ะเฮ้ยอ่ะไปก่อนนะเจอการใครจะปักตะก้าก็ปักที่ตะก้าได้เลยเรารีบลมนะแป้งเมื่อกี้อาจารย์